สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่ก็อยู่ที่ทำงานนะคะทุกคน อ่า ตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงนะคะ ซึ่งเอ่อวันนี้แม่ก็ยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ได้ขึ้นไปบนฟลอร์นะคะ ปกติแม่ต้องอยู่บนฟลอร์เพื่อสเปคห้องนะคะ สเปคห้องก่อนส่งลูกค้าเข้า นะคะ แต่ตอนนี้คือช่วย ลูกน้องดูซักรีดอยู่ เพราะว่าเอ่อพอดี ลูกน้องก็จะมีงานเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าถ้าเขามีงานเยอะเราก็ช่วยเขานะคะอืมจริงๆไม่ต้องช่วยก็ได้แค่ตรวจอะไร แต่เราก็มีน้ำใจช่วย อันนั้นถังซักผ้าสองถังนะคะ อันนั้นเป็นเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่อุตสาหกรรมนะ ตรงข้างหลังแม่นี่จะเป็นเครื่องอบเนี่ย อันนี้ตู้เล็ก ตัวนี้ตู้ใหญ่นะคะ ทุกคน อืม อันนี้ นะคะ ตอนนี้กำลังอบผ้าอยู่นะคะ อันนี้กำลังอบผ้าอยู่นะ การที่เราจะเป็นหัวหน้าเราต้องทำเป็นหมดนะคะทำเป็นหมดเพื่อที่ว่าเผื่อ เอ่อ พนักงานคนไหนไม่มานะคะ พนักงานคนไหนไม่มาเราก็สามารถที่จะทำแทนได้นะคะ หรือไม่ก็รับสมัครพนักงานใหม่นะคะ รับสมัครพนักงานใหม่แล้วก็ เอ่อ เราก็สอนนะ สอนเขาอ่ะเดี๋ยวกลับกล้อง เดี๋ยวกลับกล้องเนาะมันกลับทันทีไหมหรือยังไงเดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวนะหาที่กลับกล้องก่อน